Ni quá mười mấy tạm nào bài <laughs> nghe nào cao nga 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 à, nga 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 เซนเซ่ก็ว่านุ่มมังบิมุมันจริงอะไรเป็นปาโป้เดินไปเจอดุวก็ได้ไปไดแต่ก็เด็บดำมันก็ห่วยยากไปกบเลย็นคนุ่มไหมเออใส่เวลากระดานผู้ชายเนาะก็เลยเก๋ไม่ได้ อะไแบไรเร็วนี่ปลื้มเนระหัวเนืยยาห้เร็วหรอหัวเยอ่าหัเรนี่คุณงยไหกูเจ้าหมดกันท้ว่ากูจังแล้วหมดกันเบ็ด

ต้องตัวพ่อแม่นงคนละนิดลินน้ำตอวลินน้ำตอว่าววาดิเมันกำลังมันใสนย่ย